รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรครับเราพบกันทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ครับตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางบุตรนายทีวีครับต้องยอมรับนะฮะว่าปัจจุบันนี้เครื่องจักรกลทางการเกษตรนั้นเข้ามามีบทบาทสำคัญ อย่างเช่นเครื่องเกี่ยวนวดหรือว่าเครื่องเกี่ยวข้าวนั่นเอง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปซะหมดนะครับมันมีข้อจำกัดเช่นเดียวกัน นั่นก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนย้าย พื้นผิวถนนที่เสียหาย ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่มีทางแก้ไขครับวันนี้ครับผมมีแนวทางการแก้ไขมาฝากคุณผู้ชมครับแต่จะเป็นที่ไหนมันแก้ได้อย่างไรตามผมไปชมกันเลยครับ แวบเดียวคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ครับก็ได้ฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวทำนากันแบบนี้แล้วนะครับและในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาคุยกับเจ้าของนาตรงนี้เลยครับคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือคุณป้าชวีนะครับซึ่งเป็นนี่ฮะทำนาบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดกี่ไร่ฮะตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่
ค่ะ
ฤดูกาลนี้คือในช่วงเก็บเกี่ยวพอดีเลย
จ้าค่ะ
อย่างการเก็บเกี่ยวยี่สิบไร่ใช้คนเยอะไหมฮะ
ใช่เยอะค่ะ แต่ก็เวลานานอีกด้วย
อืม การใช้รถนี้มันทุ่นแรงทุ่นค่าใช้จ่ายมันมากขนาดไหนคุณป้าครับ
มันก็ทุ่นไปมากค่ะ
อืมอืม
ถ้าใช่คนมันก็ค่าแรงค่ามันทุกอย่างค่ะ
อืม
แล้วก็หลายวันอีกด้วย
อย่างพื้นที่ยี่สิบไร่ถ้าเกิดใช้คนเนี่ยประมาณ กี่วันได้คุณป้านานไหม
นานค่ะ
หลายวันนะ
จ้ะหลายวัน
อืมแล้วถ้าเป็นรถล่ะครับ
เป็นรถก็แค่ไม่พอวันครึ่งวันก็เสร็จ
ครึ่งวันก็เสร็จแล้วเหรอ
จ้ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์นะครับของการนำเทคโนโลยีนะครับมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรนั่นเองครับคุณป้าครับอย่างเครื่องเนี่ยนะฮะอย่างรถเกี่ยวนวดหรือว่าที่ป้าเรียกว่ารถเกี่ยวข้าวเนี่ยแหละเป็นของป้าเองเลยป้า
จ้ะ ไม่ใช่ค่ะเป็นของคุณสมชาติค่ะ
ของคุณสมชาติเหรอครับเอาละฮะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วคุยกับคุณป้าแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปคุยกับคุณสมชาติสักหน่อย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
นู่นนะคะ เดินไปหารถเกี่ยว
อ๋ออยู่นู้นเลยเหรอ
ค่ะ
ต้องเดินไกลนะแต่
อ่า
ไปด้วยกันเนี่ย
ไปค่ะ
ไปเถอะไป
ค่ะ
พี่สมชาติสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แหมขออนุญาตรบกวนนิดนึงนะฮะกำลังยืนแบบแอคหล่ออยู่พอดีเลย <laughs> นะครับยืนชื่นชมผลงานอยู่
ครับ ครับผม
นะครับอย่างรถเกี่ยวนวดข้าวหรือว่าชาวบ้านเรียกว่ารถเกี่ยวข้าวเนี่ยอ่านะครับจริงๆแล้วปัจจุบันนี้ให้ความนิยมขนาดไหนบ้างของเกษตรกร
รถเกี่ยวข้าวฮะ ครับ ก็แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แทบจะมีใครเกี่ยวมือแล้วฮะ
อืม อืม
น่าจะเอาเกี่ยวมือเนี่ยน่าจะมีสักประมาณ สองสามเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเอง หมายถึงว่าบางที่เนี่ยรถเข้าไม่ถึง
ครับ
ครับ
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็
แต่นอกนั้นรถทั้งหมดครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะพูดง่ายๆเถอะ
ครับครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ
มันคือความสะดวกสบายการทำงานของเขา
สะดวกทุกฝ่าย
อืม
ตั้งแต่ชาวนา
ครับ
เจ้าของรถก็ได้ตังค์ลงสีก็ได้ข้าว
อืม
แบบรวดเร็วทันใจฮะ
ครับ
ครับ
นะครับผมถามพี่นิดนึงอย่างการทำงานของรถ มันมีวิธีการทำงานยังไงบ้าง
คือทีแรกสมมติว่ารถจอดอยู่บ้านนะฮะ
ฮะ
เราจะต้องใช้รถเทรลเลอร์ขนมาตรงนี้ เพราะว่ามันจะวิ่งบนถนนไม่ได้เพราะกฎหมายเขาห้ามและอีกอย่างเมื่อไรจะถึงสักที
อืมอืม
สมมติว่าสี่กิโลเนี่ย
อืม อืม
อาจจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงก็ไม่รู้
ครับ
ครับ
ผมเห็นรถคันใหญ่มากนะฮะสำหรับรถเกี่ยวข้าวที่ชาวบ้านเรียกกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
คันใหญ่มากเวลาขนขึ้นรถก็ต้องเป็นรถใหญ่เช่นเดียวกัน
รถเทรลเลอร์สิบล้อครับ ถ้าหกล้อมีโอกาสเหวี่ยงตกฮะ ครับ เวลาเข้าโค้งมันจะหลุดง่าย
อืม คือค่าใช้จ่ายในการขนมาแต่ละครั้งนี่ถือว่าเยอะไหม
คือเอางี้ครับผมผมจะตีรวมทุกอย่าง หมายว่าทั้งค่าเกี่ยวค่ารถรถบรรทุกเนี่ยจะตกประมาณถ้าคิดเฉลี่ยไร่ไร่ละห้าลิตรครับ
อ่าอ่าอ่า อืม
รวมทั้งเทรลเลอร์ที่ที่ลากด้วยนะ
น้ำมงน้ำมันอะไรแบบเบ็ดเสร็จน้ำมันนี่นะการเดินทางต่างๆระยะเวลาของการเคลื่อนย้ายถือว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจะขนมา
ครับน้ำมันฮะเบ็ดเสร็จครับผม ครับ มันก็ต้องใช้ผ่านรถเทรลเลอร์อย่างเดียวครับเดินมาไม่ได้
อืม
ถ้าเดินมาถนนก็เป็นรอยนี่แหละคือปัญหาของรถเกี่ยวข้าว แต่ว่า
อืม
ถ้าพื้นที่นุ่มเนี่ยมันจะ สุดยอดเลยฮะ ที่นุ่มที่ลมเนี่ยสบายเลย
อืม ก็ ก็คือที่นานี่แหละ
ที่นานี่เลยฮะ
ก็คือเขาทำตีนตะขาบมาเนี่ยเหมาะสมสำหรับที่นาแต่
ที่นาที่นุ่มๆนะ
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความเป็นจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ฮะ
ก็คือรถเนี่ยก็ต้องจอดอยู่ที่โรงรถ
อ่าฮะ
ไม่ได้จอดอยู่ในนา
ครับผม
นะฮะแล้วก็ต้องได้ตามนาต่างๆที่มีอยู่ทั่วไปในแต่ละจังหวัด
ครับ
ก็ต้องผ่านพื้นถนนซึ่งจริงๆแล้วมันมาไม่ได้ ถนนมันเขาพังเนี่ย
คือจริงๆเนี่ยถ้าจะให้ดีถ้าถ้าถ้ามีตีนแบบตีนตะขาบยางที่ว่าซับใบแท็กมันได้เนี่ย
อืมอืม
ถนนจะไม่มีรอยนะมันมันมันจะดีมากแต่ผมได้ผมได้ยินข่าวว่าของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยเขาผลิตผมโทรไปถามนะว่า
ครับ อืม ครับ
อยู่ในระหว่างการจดสิทธิบัตรซึ่งผมก็รออยู่ไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้ใช้ครับรออยู่นะฮะ
อืม รออยู่ใช่ไหมพี่สมชาติการรอคอยได้สิ้นสุดนะวันนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวผมจะพาพี่สมชาติกับคุณผู้ชมนะไปดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีแล้วนะพี่
ครับผม
มีแล้วจริงๆถ้ามีแล้วยังไงความรู้นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับไปเจอกันที่กรมวิชาการเกษตรเลยครับไปเลย เจอแล้วครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณวิชัยโอภานุกูลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นนี่แหละครับที่นำยางเนี่ยมาใส่ในล้อตีนตะขาบ
ครับ
นะครับทำไมอาจารย์ถึงมีแนวคิดขึ้นมาแบบนี้ครับ
ครับอ่าอันนี้คือตัว ยางตีนตะขาบที่สำหรับใช้กับรถเกี่ยวนวดนะครับ
ครับ
ซึ่ง งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยแนวคิดก็เริ่มจากเวลาเราเอารถเกี่ยวนวดเนี่ยไปเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะฮะก่อนที่จะถึงแปลงเนี่ยเราไม่สามารถนำเครื่องเกี่ยวนวดเนี่ยเคลื่อนย้ายแล้วเข้าไปใกล้แปลงได้จำเป็นต้อง
ครับ อืม
นำลงจากรถบรรทุกแล้วก็วิ่งเข้าไปตามถนนนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนื่องจากตีนตะขาบเครื่องเกี่ยวนวดเนี่ยทำทำจากเหล็กใช่ไหมฮะก็จะทำให้ผิวถนนเนี่ยเป็นรอยนะฮะกรมวิชาการเกษตรนะฮะโดยสถาบันวิจัยเกษตรวิศวกรรมร่วมกับสถาบันสถาบันวิจัยยางนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ก็ได้คิดผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อนำไปใช้กับตัว ตีนตะขาบของรถเกี่ยวนวดนะฮะก็คือเอาไปรอง
อืม
ข้างใต้ตัวตีนตะขาบนะฮะ
ครับ
ขั้นตอนการทำก็คือเริ่มจาก ในส่วนของ วิศวกรก็จะรวบรวมข้อมูลพื้นฐานนะฮะ
ครับ
เพื่อนำมาคำนวณค่าต่างๆแล้วก็นำมาออกแบบรูปทรงของตัวยางตีนตะขาบโดยใช้คอมพิวเตอร์
อืม ครับ
เป็นรูปทรงสามมิติใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็จะพอได้รูปทรงสามมิติปุ๊บเราก็จะนำมาสร้างพิกัดพื้นผิวนะฮะเพื่อ
อืม
นำมาสร้างแม่พิมพ์ที่ใช้ในการอัดขึ้นรูปยางนะครับ
แบบนี้นั่นเองนี่คือแม่พิมพ์เหรอฮะอาจารย์ครับ
อ่าอันนี้อันนี้คือแม่พิมพ์ฮะซึ่งมันก็จะมีสองซีกนะครับ
อืม ครับ
เวลาทำงานก็จะอาจะเอาตัวเนื้อยางที่ยังไม่ได้อัดขึ้นรูปนะใส่เข้าไปในเบ้าตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วก็จะเอาตัวนี้อัด ขึ้นรูปซึ่งจะใช้เวลาประมาณห้านาทีแล้วก็ใช้อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาก็จะได้
ครับ ประมาณหนึ่งชิ้นตรงนี้
ใช่ครับก็จะได้หนึ่งชิ้นตรงนี้
และที่นะครับก็ที่ผมเห็นไปทั้งหมดมันก็จะมีล้อเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆทั้งหมดเลยเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะฮะสำหรับรถเกี่ยวนวดนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
แล้วไอ้ตรงนี้มันใส่อยู่ตรงไหนแล้วมันจะพอมันสามารถป้องกันไม่ให้ถนนพังได้เหรอฮะอาจารย์ครับ
ครับเราจะมีการคำนวณในความสามารถในการรับแรงของตัวชิ้นงานนะฮะโดยคิดเป็นพื้นที่หน้าตัดต่อหน่วยนะตัวชิ้นงานที่เรา
อืม
วิจัยออกมาเนี่ยก็จะต้องสามารถรองรับน้ำหนักเครื่องเกี่ยวนวดได้ซึ่ง
ครับ อืม
เครื่องเครื่องเกี่ยวนวดที่เราใช้ในการวิจัยครั้งนี้จะมีน้ำหนัก ประมาณสี่ตันกว่านะฮะซึ่งเป็นเครื่องเกี่ยวนวดขนาดกลางครับ
อืม การที่เราใช้ ตัวยางเนี้ยเข้าไปสวมในส่วนของตีนตะขาบเนี่ยแล้วก็ขับรถขึ้น
ครับ เข้าเข้าแปลงเก็บเกี่ยวครับ
เข้าไปเนี่ย มันถือว่า safe ในส่วนของอะไรบ้าง
ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่มียางตัวนี้เนี่ย
ครับ
เราก็อาจจะต้องใช้แผ่นยางหรือว่าแผ่นไม้กระดานแล้วก็
อืม
ค่อยๆ นำรถลงจากรถบรรทุกนะฮะแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนที่ไปครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้หนึ่งก็คือเกิดการสูญเสียเวลาเพราะว่าต้องขับเคลื่อนอย่างช้าๆจนกว่าจะถึงแปลงที่เก็บเกี่ยวใช่ไหมครับแต่แต่พอมีตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยช่วยเพิ่มความสะดวกสบายก็คือเจ้าของรถเกี่ยวนวดเนี่ยไม่ต้องค่อยๆขับเคลื่อนไปตามถนนอย่างช้าๆก็สามารถขับเคลื่อนไปตามปกติแล้วก็นำเข้าแปลงเก็บเกี่ยวได้เลยครับ
ครับ อืม อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งก็จะสามารถช่วยลดเวลาตรงนี้ได้อันนี้ข้อที่หนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ข้อที่สองก็คือจะเป็นการ อำนวยความสะดวก
อืม
ในการใช้งานเครื่องเกี่ยวนวดก็คือสามารถนำเข้าไปเก็บเกี่ยวในแปลงได้เลย
ครับ
อันที่สามก็คือตัวนี้เนี่ย ทำมาจากยางธรรมชาตินะฮะ
ครับ
ก็จะมีการเอายางพาราเนี่ยมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่ายางพาราของเราด้วยครับ
คือผลิตได้เอง
ครับ
ก็เป็นยางจากบ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับ
ราคามันอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะอันนี้
อันนี้ราคาต่อชิ้นในในที่ที่ประเมินมานะฮะ
ครับ
ก็ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ สามสามสิบห้าบาทนะฮะ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทรถคันหนึ่งก็จะมีหก
อืม
หกสิบแปดชิ้น
ครับ
ซึ่งก็คิดเป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่ถ้าเกิดเรารวมกำไรให้ให้คนขายด้วยก็ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เทียบกับรายได้ขั้นต่ำที่เขาได้ก็คือวันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า สามพัน บาทนะฮะ
อืม
แต่สิ่งที่เขาจะได้ก็คือความสะดวกในการเคลื่อนย้าย
ครับ
เครื่องเกี่ยวนวดในในการที่จะเข้าไปเก็บเกี่ยวใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเขาทำงานไม่กี่วันก็จะจะคุ้มทุนแล้วครับ
ครับอืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีเจ้าของเครื่องเกี่ยวนวดหลายรายแล้วที่สนใจแล้วก็โทรเข้ามาติดต่อเพื่อ จะนำไปลองใช้งานดูครับ
อืมนะครับซึ่งตอนนี้ฮะทราบมาว่าผลงานชิ้นนี้ก็ได้รับรางวัลด้วยเป็นรางวัลอะไรครับอันนี้ฮะ
ครับ ครับ ก็ได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของกรมวิชาการเกษตรครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นผลงานของระหว่างสถาบันวิจัยเกษตรวิศวะกับสถาบันวิจัยยางครับ
ครับผมนะฮะอาจารย์ก็เพิ่งได้รับรางวัลมาสดๆร้อนๆเลยจับดู
ครับ
ยังอุ่นๆอยู่เลยนะฮะร้อนๆเลย
ครับ
อา <laughs> จารย์ครับวันนี้เดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูหน่อยกันแล้วกัน
ครับ
นะครับมีอยู่แล้วแหละนะครับว่าเป็นเครื่องทดสอบให้เราดูว่าจริงแล้วอุปกรณ์ชิ้นนี้ครับคุณผู้ชมครับเขาเอาไปใช้งานยังไงใส่ตรงไหนแล้วมันสามารถวิ่งบนท้องถนนทั่วไปได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ครับ
ครับ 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 อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
ตรงนี้เองครับไปกันเลยครับไปเลยฮะ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับที่ผมมองเห็นเครื่องนี้ที่ที่ใช้ใส่ลงไปแล้วในยางนี่นะฮะ
ครับ
มันจะสังเกตว่ามันจะลอยออกขึ้นสูงจากพื้นสักเล็กน้อย
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้ความสูงเนี่ยก็จะทำมาพอใส่ยางเข้าไปนะฮะ
ครับ
ก็จะทำให้ตัวตัวตีนตะขาบซึ่งเป็นเหล็กเนี่ย
ฮะ
ลอยสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเซนติเมตร
ครับนอกจากที่จะป้องกันในส่วนของเวลาเราไปตามพื้นปูนถนนธรรมดาแบบนี้มันจะไม่พังแล้ว
ครับ ครับ
การใช้งานปกติจะเหมือนเดิมไหม
ครับตรงนี้พอเราใส่ตัวยางเข้าไปนะฮะมันก็จะทำให้ตัวตีนตะขาบเนี่ยสามารถตะกุยพื้นได้ดีขึ้นตัวนี้จะเห็นว่ามัน
ฮะ ครับ
สึกสึกขนาดนี้แล้วก็คืออันนี้เป็นการทดสอบมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะฮะในสภาพพื้นนานะครับ
คือคือจากการเกี่ยวนวดมาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่แล้ว
ฮะเป็นการทดสอบวิ่งนะฮะก็คือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ๋อ
ไร่ก็คือว่าอันนี้ยังสามารถใช้งานได้อยู่เพราะว่าสึกไปประมาณห้าร้อยละห้าคือ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ประเมินในเบื้องต้นนี้ก็คือสามารถใช้ได้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งปีนะแต่ก็
อืม อืม
ถ้าเกิดเป็นการริเริ่มการใช้ใช่ไหมฮะคาดว่าถ้าเกิดผลระยะยาวนี้ก็จะสามารถใช้ได้ไม่ต่ำกว่าสองปีนะฮะ
ครับ เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกสามารถเปลี่ยนได้ทีละอันเลย
ครับ
แล้วความสูงต่ำมันจะมีผลไหม
ครับอ๋อตัวตัวนี้เนื่องจากเวลาสึกนะฮะมันจะสึกน้อยมากนะครับ
ครับ
อาจจะตรงนี้วัดแล้วสึกไปประมาณสองมิลลิเมตรซึ่งเมื่อรวมกันหลายๆอันแล้วเนี่ยมันจะไม่ไม่มีผลกระทบต่อการใช้งานครับ
รถเกี่ยวนวดผมเจอมาหลายรุ่นแล้ว
ครับ
นี่ผมถือว่ากลางๆแหละ
ฮะอันนี้เป็นขนาดกลางครับ
ไม่ ขนาดกลาง
ครับ
ผมเจอบางรุ่นที่มันใหญ่เบ้อเร่อเลย
ครับ
ขนาดของตัวยางเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามขนาดของตีนตะขาบรถไหมฮะ
ครับถ้าเกิดอันนี้ลดน้ำหนักประมาณสี่ตันนะฮะถ้าเป็นรถขนาดใหญ่จะเป็นเก้าตันก็ตัวช่วงของตีนตะขาบนี่มีจะมีจำนวนมากกว่านะฮะ
อ่าใช่ครับ
อันนี้ก็จะมีจำนวนมากกว่าก็ตัวยางแล้วก็จะใส่เพิ่มเพิ่มเข้าไปตามตามขนาดของรถนะฮะ
อืม ครับผมแต่เรามาดูกันแล้วกันว่าจริงๆแล้วการทำงานที่เขาวิ่งพื้นปูนแบบนี้นะฮะว่าจะสามารถอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันไม่พังอ่ะจริงหรือเปล่า มาครับอาจารย์ครับเมื่อกี้ก็ได้ลองเทสดูแล้วนะครับผมว่าพื้นถนนนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
แน่นอนนะฮะอย่างที่อาจารย์ก็ได้ทดสอบมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแต่ที่น่ากลัวนี่มือขับของเรานี่เองโอ้โหซิ่งเหลือเกิน
ใช่ครับ
เห็นมาว่าวิ่งพื้นปูนได้นี่ใส่ยับเลย
ใช่ครับ
นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนในเรื่องของการที่ทำถนนเสียหายนั่นเองนะครับอาจารย์ครับอย่างตัวยางแผ่นยางรองนี่ครับอาจารย์ครับเราสามารถนำไปประยุกต์เข้ากับ
ครับ
รถชนิดอื่นได้ไหมฮะไม่จำเป็นต้องรถเกี่ยวนวดได้ไหม
ก็ในอนาคตคิดว่าสามารถที่จะประยุกต์นำไปใช้กับเครื่องจักรชนิดอื่นอาจจะเป็นเหมือนของรถแบ็คโฮนะฮะเอาไว้ขุดถนนอะไรอย่างนั้นน่ะมีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าปกติตอนนี้เนี่ยในในประเทศเราเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีการยังยังไม่มีการ
ครับ อืม
มีการทำตัวเนื้อยางสำหรับเครื่องจักรแบบนั้นเนี่ยน้อย
ครับครับ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยข้อดีของงานวิจัยชิ้นนี้อีกข้อหนึ่งคือว่าเราได้พัฒนาสูตรยางขึ้นมาใช้กับเครื่องจักรขนาด ขณะนี้ใช่ไหมซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยสูตรยางที่เราพัฒนาขึ้นโดยใช้ยางพาราในบ้านเราเนี่ย
ครับ ครับ
ก็คาดว่าน่าจะสามารถนำไปใช้กับเครื่องจักรแบบอื่นได้ก็อย่างรถแมคโครที่เอาไว้ขุดดินนะครับ
อืมนะครับนั่นคือโครงการต่อไปที่จะพัฒนาต่อไปในอนาคตนั่นเอง
ครับ ครับโดยโดยสถาบันวิจัยยางก็มีไอเดียทางด้านนี้อยู่ครับ
ครับแล้วก็จะมีทำงานร่วมกันนะคือหน่วยงานทั้งหมดนี้คือของกรมวิชาการเกษตรทั้งนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ฮะเขาบอกว่าเกษตรกรหลายคนนั้นสนใจเหลือเกิน
ครับ
มันจะออกจำหน่ายสู่ท้องตลาดได้เมื่อไหร่อะไรยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับตอนนี้เราเราก็จะเริ่ม ขยายผลนะฮะก็คือ นำไปขยายผลให้กับผู้ผลิตโรงงานเครื่องเกี่ยวนวดนะฮะ
ครับ
แล้วก็นำไปปรับใช้ในเรื่องของรูปทรงให้เหมาะสมกับตัวตีนตะขาบที่เขาผลิตขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆลองมาทดสอบแล้วก็ค่อยๆออกมาผลิตจำหน่ายอีกทีนึงครับ
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็คือเป็นความตั้งใจนะครับของทางกรมวิชาการเกษตรนั่นเองครับที่จะมุ่งมั่นพัฒนานะครับเพื่อพี่น้องเกษตรกรต่อไปในภายภาคหน้านั่นเอง
ครับ
นะครับวันนี้ครับขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับนี่ครับ
นะครับได้ความรู้เยอะแยะเลยทีเดียวพี่ครับลุยต่อเลยครับไม่ต้องซิ่งมากนะพี่ใจเต้น ลุยเลย
ปัจจุบันการเพาะเห็ดถือเป็นอาชีพที่มีความสำคัญสำหรับประเทศไทยนะคะ เพราะนอกจากจะสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรแล้ว เห็ดยังเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และสรรพคุณในการช่วยเสริมสุขภาพอีกด้วยค่ะ ทางสมาคมนักวิจัยและเพาะเห็ดแห่งประเทศไทย และกรมวิชาการเกษตร ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเห็ดที่มีความจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมที่ไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมอาเซียนค่ะ จึงได้จัดสัมมนางานเห็ดไทยกับการก้าวสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนขึ้น เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายจิรกรโกสัยเสวี อธิบดีกรมวิชาการเกษตร เป็นประธานเปิดงานค่ะ งานนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้รับความรู้จากผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งจากภาครัฐและเอกชน รวมถึงเกษตรกรผู้ประสบความสำเร็จ เพื่อนำไปต่อยอดและพัฒนาฟาร์มเห็ดของตนเองได้ค่ะ เรามาร่วมแสดงความยินดีกับข่าวนี้กันต่อเลยนะคะ กับงานประชุมวิชาการของกรมวิชาการเกษตร ที่ได้มีการสัมมนาผลงานวิจัยต่างๆ จากหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการเผยแพร่ความก้าวหน้าของงานวิจัย นอกจากนี้ค่ะ ยังมีการประกาศผลงานวิจัยดีเด่นประจำปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากนายณัฐวุฒิใสเกื้อ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานค่ะ โดยมีนายจิรากรโกสัยเสวี อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกล่าวรายงานค่ะ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีอย่างยิ่งนะคะ กับนักวิจัยที่ได้รับคัดเลือกกับ สิบ ผลงานวิจัยดีเด่นแห่งปี และพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับรางวัล จี เอ พี ดีเด่น เกษตรอินทรีย์ดีเด่น รวมถึงผู้ประกอบการโรงงานคัดบรรจุและแปรรูปที่ได้การรับรองระบบ จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี ดีเด่นค่ะ
เราพร้อมที่จะสนับสนุน ให้มีการพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็ต้องพยายามผลักดันงานวิจัยแต่ละชิ้นเนี่ย ให้เกิดผลในทางปฏิบัติ โดยเน้นประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรเป็นสำคัญผมได้ไปลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมพี่น้องเกษตรกรในคราวประชุมครม.สัญจรที่ภาคอีสาน ก็พบว่าพี่น้องเกษตรกรในภาคอีสานจำนวนไม่น้อย มีความต้องการต้นกล้าปาล์มเพื่อลงแปลงเพาะปลูก ปัญหาก็คือว่า สภาพภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศของภาคอีสานเนี่ย มันไม่เหมาะกับการปลูกปาล์ม ได้ในทุกบริเวณผมก็เลยให้นโยบายกับทางกรมวิชาการเกษตร ว่า พันธุ์กล้าปาล์มที่ทางกรมเพาะ แล้วจำหน่ายให้เกษตรกรราคาถูกที่ต้นละห้าสิบห้าบาทโดยมีเงื่อนไขสำคัญคือเกษตรกรรายใดในพื้นที่ภาคอีสาน ถ้าหาก ต้องการพันธุ์กล้าปาล์มของกรมวิชาการเกษตรไปปลูก ต้อง ให้เจ้าหน้าที่ของกรมวิชาการไปสำรวจแปลงเพาะปลูกแล้วก็ต้องได้ข้อสรุปชัดเจน ว่าพื้นที่ดังกล่าวสามารถปลูกปาล์มน้ำมันได้ผลผลิตดี จึงจะได้รับสิทธิ์ ในการซื้อพันธุ์กล้าปาล์มราคาถูกโครงการนี้ขณะนี้พันธุ์กล้าปาล์มเนี่ยผลิตได้ ปริมาณ ห้าแสน ต้นแล้ว แล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยแสดงความจำนงต้องการมาประมาณ สามแสน ต้นแล้วก็เชื่อว่า สองแสน ต้นเนี่ย ก็คงจะเต็มโควต้าในอีกไม่นาน แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือไม่ใช่ว่าใครก็จองแล้วจะซื้อได้ ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบพื้นที่เพาะปลูกเสียก่อน
คืองานวิจัยเราเราเราทำอยู่แล้วนะครับงั้นโครงการวิจัยเดิมเนี่ยเราควรจะต้องกลับมาปรับสักเล็กน้อยหนึ่งว่านะฮะว่าในส่วนของ เอ อี ซี ที่จะไปเนี่ยคืออะไร อันแรกก็คือเรื่องของมาตรฐานคุณภาพ มาตรฐานของเราเนี่ยเราทำได้สูงกว่าของอาเซียนอยู่แล้ว เราสามารถจะส่งยุโรปได้เนี่ยยุโรปเนี่ยมันมาตรฐานนี่มันสูงมากอยู่แล้วพอมาตรฐานคุณภาพปุ๊บมันก็จะกลับมาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของต้นทุนการผลิต อันที่สามที่เราจะต้องเร่งดำเนินการก็คือเรื่องของประเด็นของกฎหมาย เราก็พยายามที่ตั้งคณะทำงานขึ้นมาในเรื่องกฎหมายที่เราดูถึงหกฉบับนะครับรวมถึงวัตถุอันตรายต่างๆเราจะเข้ามาเกี่ยวข้องหมด ก็ได้มอบหมายให้ สวพแต่ละเขตนี่เข้าไปว่า ในแต่ละเขตเนี่ยพืชหลักคืออะไรเทคโนโลยีเรามีอะไรแล้วก็เตรียมหลักสูตรเพื่อจะไปอบรมเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรให้มีความรู้ในเรื่องพืชเศรษฐกิจหลักของพื้นที่นั้นๆนะฮะแล้วก็ออกไปแนะนำให้เกษตรกรแต่ว่าเราจะทำที่แตกจากต่างที่อื่นนะครับ เราจะเอาศูนย์วิจัยและพัฒนาจังหวัดของเรา เป็นแปลงต้นแบบที่จะให้เขาเอาเกษตรกรเข้ามาดู แล้วเราก็ไปสร้าง เกษตรกร คนเก่งก็เรียกเกษตรกรคนเก่งจริงๆคือผู้ช่วยนักวิจัยซึ่งเรานักวิจัยเราลดน้อยลอยลงเราต้องเอาให้เกษตรกรนะฮะ เป็นผู้ช่วยนักวิจัยเราก็คือเอาเทคโนโลยีไปทำจริงๆแล้วก็เอาพวกเนี้ย ขยายผลต่อไปเป็นเครือข่ายงานวิจัยเราทำคนเดียวไม่ได้ไปถึงเกษตรกรเพราะฉะนั้นต้องมีคนมาร่วมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็วิ่งหาหมดนะฮะ หน่วยงานราชการนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนสมาคมชมรมทั้งหลายที่เข้ามาเป็นพันธมิตรทั้งหมดที่จะช่วยกัน
นอกจากการมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ที่ประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ ยังเป็นต้นแบบการทำงานให้แก่เกษตรกรและผู้ประกอบการรายอื่นๆ ในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพการเกษตรของไทยให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตค่ะ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่า ประโยชน์ของยางตีนตะขาบคืออะไร ระหว่าง หนึ่ง ไม่ทำให้เมล็ดข้าวเสียหาย สอง ง่ายต่อการเคลื่อนย้ายป้องกันพื้นถนนเป็นรอย ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมายังรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตร กลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรม กรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่ถามว่าพริกซุปเปอร์ฮอตที่เรานำเสนอเราไปที่จังหวัดใด คำตอบก็คือจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับการพัฒนายางตีนตะขาบโดยยางธรรมชาตินะครับซึ่งบ้านเรานั้นก็สามารถผลิตได้เองแล้วก็นำไปใช้กับเครื่องเกี่ยวนวดหรือว่าที่ชาวบ้านก็เรียกว่าเครื่องเกี่ยวข้าวนั่นเองครับมีประโยชน์มากเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นลดความเสียหายต่อพื้นผิวถนนนะครับลดระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายลดต้นทุนในการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องเกี่ยวนวดมาฟังแบบนี้แล้วนะครับประสิทธิภาพนั้นดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับจะไม่ลองเลยครับฝีมือของนักประดิษฐ์ชาวไทยของกรมวิชาการเกษตรสักหน่อยเลยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับรายการก้าวไกลกรมวิชาการเกษตรได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้ตีห้าจนถึงตีห้าครึ่งทางพุทธนายทีวีครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดินน้ำแดดปุ๋ย พืชพันธุ์ธัญญาหาร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหล่อเลี้ยงคนไทยมานานแสนนาน
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าสร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเราจะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอเข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง